ค่ะวันนี้ เรามีภารกิจตามหาเราของเล่นนะคะ ของเล่นเราหายไป หลายชิ้นเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาตามหาเลยดีกว่านี่เลยนะคะ ตามหญ้าแบบนี้ เรามาช่วยกันตามหาเลยดีกว่าของเล่นหาย นี่เหมือนจะเห็นสีแดงๆนะคะ ว้าวเราเจอกันแล้วตัวแรกนั่นก็คือพี่ม้า เดี๋ยวลองเปิดเสียงดูสิ นี่ใช่เลยพี่ม้าของเรา นี่เลยนี่เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงไว้เดี๋ยวเราไปตามหาต่อกันเลยดีกว่า นี่เจอทั้งสองตัวเลยมีทั้งพี่ควายกับพี่ช้างโอ้โหใครช่างใจร้ายเอาพวกเจ้ามา ซ่อนไว้นะไหนลองดูสิ นี่ใช่แล้วควายของเรา นี่แล้วก็พี่ช้างของเรา นี่ อุ้ยวันนี้เราเจอกันไปแล้ว3ตัวนะคะ นี่ นี่เลยเดี๋ยวเราไปตามหาต่อดีกว่า นี่เลย เรามองไกลๆเฮ้ยเราเจอพี่ม้าลายด้วยนี่ไง พี่ม้าลายของเรา เดี๋ยวมาลองเปิดสิใช่เสียงพี่ม้าลายของเราหรือเปล่า นี่แบบนี้ใช่เลย แล้วก็นี่ พี่ไดโนเสาร์สี ฟ้าของเราที่หายไปด้วย นี่เดี๋ยวเราใส่ถุงไว้ แต่ มันยังหาไม่เจอครบเลยเดี๋ยวเรามาหากันก่อต่อดีกว่า ในตรงนี้มีหรือเปล่า โนโนโนไม่มีนะคะนี่แต่เหมือนเราเห็นสีเขียวๆไม่แน่ใจว่าเป็นเดอะฮัคที่เราตามหาหรือเปล่า เดี๋ยวเราแหวกไปดีกว่าว้าวพี่เดอะฮัคของเรานี่เองอยู่ตรงนี้นี่เอง ไหนเต้นโชว์หน่อยสิ อ้าวหนึ่งรอบพี่เดอะฮัค จัดไปเลยหนึ่งผลงานแต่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  แต่ตึง เฮ้ย ใช่แล้วนี่คือพี่เดอะฮัคของเราเดี๋ยวเราใส่ถุงไว้ดีกว่า นี่ แต่เราก็ต้องตามหาอีก2ตัวได้ข่าวว่าเป็นไดโนเสาร์ ไหนในรูนี้มีหรือเปล่า นี่ไงไม่มีมีไหมไม่มี นี่ไงเหมือนเราจะเห็นนะ โอ้ยนี่ไง โอ้ไดโนเสาร์สีเขียวอยู่กับหญ้าเราเลยหาไม่เจอเลยนี่เลย
หนึ่งจะมัด
ว้าย นี่เลย เดี๋ยวเราใส่ถุงไว้ เหลือตัวสุดท้าย เราจะหาเจอหรือเปล่า อยู่ตรงไหนนะ Hi buffalo ว้าว นี่เลยพี่ควายของเรา จะต้องฟังเสียงก่อน อ๋อไม่ใช่พี่ควายของเราจะไม่มีหาง ตัวนี้หางขาด นี่ไง นี่นะคะ หาเจอกันหมดแล้ว ครบทุกตัวเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย